นักเรียนคนนี้ค่ะเรียนเก่งจนสอบติดแพทย์แต่แทนที่เขาจะได้เป็นนักศึกษาแพทย์กลับต้องไปเป็นนักโทษในคุกแทนค่ะอย่างพีคเลยตำรวจยังพบว่าในที่เกิดเหตุอ่ะมีรถเขาจอดอยู่พบรองเท้าของเขาอ่ะเปื้อนโคลนแล้วก็มีเลือดของคนตุยติดอยู่ด้วยค่ะแต่กลายเป็นว่าพอตำรวจสอบปากคำอ่ะพระเอกกลับจำเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้เลยค่ะเขาจำได้แค่ว่าวันนั้นจะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านแต่ไม่มีใครว่างเลยเขาก็เลยกลับบ้านไปกินเหล้าคนเดียวแล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาก็คือโดนจับเฉยเลยซึ่งเพื่อนทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าวันนั้นน่ะพระเอกโกรธมากแล้วก็กินเหล้าจนเมาไม้ก็เลยไม่ปาร์ตี้กันพระเอกได้แต่ปฏิเสธค่ะตำรวจเลยใช้เครื่องจับเท็จและสอบสวนอย่างหนักหน่วงทั้งวันทั้งคืนแบบกดดันสุดๆจนสุดท้ายค่ะพระเอกเกิดเหตุการณ์ภาพหลอนว่าตัวเองอ่ะเป็นคนคิวเพื่อนคนนั้นจริงๆแล้วเผลอพูดสารภาพออกมาซะงั้นค่ะใครอยากรู้ว่าฆาตกรตัวจริงคือใครกันแน่หรือจริงๆแล้วพระเอกนั้นแหละที่เป็นคนทำก็ตามไปดูแบบซับไทยได้ที่ True Visions Now ที่เดียวเท่านั้นค่ะสมัครแพ็กเกจ Now Plus เพียงสองร้อยสี่สิบเก้าบาทก็ดูได้จบเลยนะและยังมีซีรีส์เรื่องอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ